สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้เช้าวันที่ สิบห้า มิถุนายน ปี สองห้าหกเจ็ด ภาพรวมราคาทองในประเทศช่วงกลางวันปรับตัวขึ้นเงินบาทระหว่างวันเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ สามสิบหกจุดเจ็ดศูนย์ศูนย์ ถึง สามสิบหกจุดแปดหนึ่งศูนย์ บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ Gold spot ระหว่างวันมีการพยายามฟื้นตัวขึ้นหลังราคาปรับตัวลงใกล้ระดับต่ำสุดของสัปดาห์โดยเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ สองพันสามร้อยหนึ่งจุดหกแปด ถึง สองพันสามร้อยยี่สิบเก้าจุดเจ็ดศูนย์ ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ หนึ่งศูนย์สี่จุดแปดศูนย์ศูนย์ ถึง หนึ่งศูนย์ห้าจุดสามสี่ศูนย์ จุด ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเมืองในฝรั่งเศสหลังนายเอ็มมานูเอล มาครงประธานาธิบดีฝรั่งเศสประกาศยุบสภาพร้อมเดินหน้าเลือกตั้งใหม่ สามสิบ มิถุนายนนี้และสถานการณ์ทางการเมืองในสหภาพยุโรปหนุนเงินดอลลาร์จากแรงซื้อในฐานะสกุลเงินปลอดภัย จากการอ่อนค่าของค่าเงินยูโรและเงินเยนหลังธนาคารกลางญี่ปุ่น บี โอ เจ เลื่อนการแถลงรายละเอียดต่อการลดขนาดการเข้าซื้อพันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่นออกไปยังการประชุมเดือนกรกฎาคมขณะที่นักลงทุนหันกลับไปโฟกัสที่การลดดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐเฟดที่คาดว่าจะยืดยาวออกไปจากถ้อยแถลงของนายเจอโรมพาเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐเฟดหลังการประชุมของคณะกรรมการนโยบายทางการเงินของธนาคารกลางสหรัฐเฟดที่กล่าวว่าแม้เงินเฟ้อชะลอตัวลงในช่วงที่ผ่านมาแต่ยังอยู่ในระดับที่สูงเกินไปและคาดการณ์การปรับลดดอกเบี้ยได้ถูกเลื่อนออกไปเนื่องจากแนวโน้มที่เงินเฟ้อจะปรับตัวลงสู่ระดับเป้าหมายของเฟดที่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ ล่าช้ากว่าที่คาดการไว้แนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ สองพันสองร้อยแปดสิบ ดอลลาร์และ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์แนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ สองพันสามร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ สองพันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าที่ สิบห้า มิถุนายน ปี สองห้าหกเจ็ด อ้างอิงราคาของวันที่ สิบสี่ นะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคามาจากสมาคมค้าทองคำ เก้า ครั้งด้วยกันนะคะครั้งที่ เก้า เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ สิบห้า มิถุนายน ปี สองห้าหกเจ็ด ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อ สี่หมื่นสามร้อย บาทขาย สี่หมื่นสี่ร้อย บาททองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บาท หกสิบ สตางค์ขาย สี่หมื่นเก้าร้อย บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำสรุปรวมของวันที่ สิบสี่ นะคะราคาเป็นบวกไปที่ สองร้อย บาทแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมและพบกันคลิปต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ